สวัสดีครับพบกับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันทำไม่ได้นะครับ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะบอกช่องใหม่นะครับ ช่องที่หนึ่งช่องปภากรว่องไวนะครับ ช่องที่สองทันทิราว่องไวนะครับ ช่องที่สาม ภาษาอังกฤษของปภากรว่องไวนะครับ ช่องที่สี่รูปขนส่งหมอชิด2เป็นของปภากรว่องไวนะครับ ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนะครับกันไปเมื่อวานเนาะ ใครๆขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ตอนวันเกิดผมเมษา8 เมษายนนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ที่เป็นผมเป่าเค้กมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ